ซ้ายลูกนี้โอ้ยบอกคุณไม่รับเลยขวาเหน็บเข้าไปเสียบโดนหัก ปักเต็มคอแผลเก๋า สนับสนุนโดยรักน้ำเพราะน้ำคือชีวิตน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีวันนี้ไปดูคู่เอกของรายการครับร้อยหกปอนด์มวยแม่เป็นแม่เหล็กเลยครับของมวยไทยเจ็ดสีคู่แรกเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเป็นเดือนวาเลนไทน์ครับแต่ว่านี่แหละครับแม่แจกหมัดกันครับในแจกดอกไม้อ่างกางเกงสีแดงไฟแดงจิมมี่ไฟแรงครับอายุสิบเก้าปีจากแดนใต้พัทลุงพบกับแท็กซี่ป.ประเสริฐครับอายุสิบหกปีจากหนองบัวลำพูได้ความสูงครับหมัดขวาเป็นมวยเปิดเกมครับแท็กซี่เข่าในนี่ถือว่าเป็นที่เด็ดของเขาแต่ว่าทางด้านของไฟแดงไฟแดงจิมมี่ไฟแรงนี่แม่เข่าในอาชีพเหมือนกันเหลี่ยมในดีเป็นมวยคล้ายๆกันครับแต่ว่าดูว่าความแข็งแกร่งความทะลุตุ้งหุยแทงลูกนี้ครับแท็กซี่แกแทงซ้ายแทงหนึ่งแทงสองโอ้โหขณะที่ไฟแดงนั่นไม่ไม่สนแล้วครับแม่ไม่เป็นไฟแดงนะครับเป็นไฟเขียวเดินเดินเดินแล้วก็ตีจับล็อกตี อือหือดูดิครับแม่เป็นมวยเข่าในดีทั้งคู่เพราะฉะนั้นครับต้องหาอาศัยเหลี่ยมอ้าวแต่เจ้าโหนตีเลยครับเดินเข้ามาครับแท็กซี่แท็กซี่ไม่สนครับไม่ไม่รับผู้โดยสารแล้วจับตีครับขณะที่ไฟแดงนี่ก็ไม่สนครับไม่สนครับไฟเขียวอย่างเดียวจัดหนักต่างไฟต่างจัดหนักมาดิครับคุณมีหมัดผมก็มีหมัดสวนกันไปดันเข้าไปแท็กซี่แท็กซี่ตีไปสองดอกไฟแดงว่าไงไฟแดงไฟแดงก็หมุนหมุนจะตีอ้าวแท็กซี่เข้าไปหมัดนำไปก่อนโอ้แล้วก็ตีไปได้หนึ่งทีไฟแดงสวนแท็กซี่ตีไฟแดงสวนโอ้โหดูดิครับแม่อาจารย์ชเวงครุฑเกตครับต้องระวังครับไม่งั้นโดนโดนลูกหลงครับมาแท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่เหรอไฟแดงตีดิครับยัดไส้เข้าไปยัดไส้อีกดอกหนึ่งโอ้โหดูไม่ต้องหยุดเลยครับแม่หมดยกครับตีจนหมดยกนะครับไปดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีกัน โดนหลุดเหลี่ยมลูกนี้ครับแม่แท็กซี่ตีไฟแดงสับศอกสวนที่ซอกคอกลับมาชมกันต่อครับแท็กซี่ไม่สนไฟแดงครับแท็กซี่เนี่ยหมายถึงนักมวยมุมน้ำเงินครับไฟแดงก็คือ นักชกจากมุมแดงครับแม่ไฟแดงไฟแดงแกลุกแล้วครับเดินล็อกคอดูดิครับมวยเข่าในอาชีพเพราะฉะนั้นแม่ดูจังหวะนี้ครับเล่นก่อนเลยครับแท็กซี่แท็กซี่ต่อยขวาเสียบซ้ายมวยตอนละดอกครับแม่แทบจะโดดตีเลยครับเอาต้องดันครับอาจารย์ชเวคุรเกตก็ต้องระวังด้วยถีบไว้โอ้โหแม่ถีบซ้ายลูกนี้แต่ว่าจังหวะที่พุ่งเข้าใส่นะครับแท็กซี่ล็อกเอวล็อกเอวตีสูสีแม่นี่แหละครับมวยเข่าที่ดุเดือดเลือดพล่านแทงแล้วคาด้วยโอ้โหหมัดขวานำแน่แก ต่อยขวานำซ้ายนำนี่แล้วเข้าหาจังหวะที่ใส่ดีจริงๆครับแท็กซี่แท็กซี่ไม่กลัวแล้วครับเดินเข้ามาแม่จะได้เปรียบเสียเปรียบไม่สนแล้วครับโอ้ยโดนเตะก้านคอลูกนี้โอ้ไฟแดงก็เตะก้านคอหวังแบบเอาน็อกเลยครับอ้าวหมดยกครับโอ้โหแลกกันสนุกสุดท้ายแล้วครับไฟแดงครับไฟแดงเอาอยู่ครับแท็กซี่เอาไม่อยู่อ่ามาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสี หมัดซ้ายลูกนี้ครับโอ้โหดูหน้าบอกบุญไม่รับเลยครับขวาตรง ถักถากแต่เจ็บครับ นี่แหละครับซอคอวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ